ผมก็จะเก็บกวาดพื้นที่บริเวณนี้ครับที่ถากถางป่าฟักทองไว้เมื่อเช้า เพื่อที่จะได้เตรียม พื้นที่สำหรับปลูกมันเทศญี่ปุ่นนะครับ มาดูกันครับ
Yeah.
เริ่มขุดแล้วครับ ระยะห่างประมาณ1 ศอกครับท่านผู้ชม ขั้นตอนต่อไปก็คือเรา ได้ กิ่งพันธุ์มาแล้วเนี่ยยอดนะครับแล้วก็มาแบ่งครึ่ง แบ่งครึ่งก็หั่นเลยไม่ต้องอะไรเยอะ อย่าลืมจำไว้นะครับไหนเป็นโคนไหนเป็นปลาย เดี๋ยวไปปลูกสลับกัน เดี๋ยวหัวมันจะขึ้นมาบนดิน ยอดอยู่บนใต้ดินอะไรเงี้ย นี่ก็ปลูกได้เดี๋ยวไปเลือกเอานะครับ อันนี้ก็เหมือนกัน นี่ยาวหน่อย นะครับนี่ยาวหน่อย ไปตามยาวเลย นี่ก็เหลือเฟือแล้วครับ เหลือเฟือเหลือเฟือ สับทิ้งหน่อย นี่เราก็เริ่มได้เลยเนาะ วางนี่เลยนี่ ดินข้างๆนี่นะครับเห็นไหมดินมันร่วนครับ วางไว้เลย เสร็จแล้ว ยอดของมันเทศได้สดชื่นขึ้นมาแล้วครับ ชูชันเพราะว่า รดน้ำเมื่อคืน เทวดารดน้ำให้นะครับ พักหนึ่ง ตอนเช้าก็เป็นคนรดน้ำให้ นะครับ จากนี้ไปก็ราวๆสัก15 วันถึง20 วันเรากลับมาดูพร้อมกันอีกนะครับท่านผู้ชม ขอบคุณครับที่ติดตามพบกันใหม่นะครับคลิปหน้า หมดพอดี มือดำปีเลยนะครับหมดละ จบ